ใหญ่ๆ นี่เด้
เดี๋ยวมาเลย มาเลย
เลือกเอา
หวานบ่ หวานบ่
เก็บอันไหนเด้อ ไปแล้วจ้า ตาสั่งเด้อค่ะเด้อ
นี่บ่ 50 โลแถมบ่ล่ะ
50 โลค่ะ
50 กว่าโล
เอ้า 50 เข่งนั่นเด้
เด้อ นี่เด้อ แถมให้
นี่ สองลูก เพิ่นแถมให้แล้ว
ได้น้ำแถม
เข่งกับกิโลหนึ่งบ่
สาม สาม
3 กิโลครึ่ง
สับปะรด สับปะรด ทางนี้กะถุงละ 200
จ้ะ ถุงละ 200 ถ้าขายส่งก็ 180
เออ มา หน่วยน้อยๆ เป็นตาหวานแซ่บด้วยล่ะเนาะ
หวานหวานหวาน
หน่วยน้อยๆ เนี่ย แตงโม แตงไทย
จ้า ขายค้าลูกค้าอยู่ เดี๋ยวค่อยโทรกลับ
คุณแขม เต็มรถ เออ เอาขึ้น เอาขึ้นแน่น้องตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้ ขึ้นเทิงเลย
ได้ดอก
เอาทุกอย่าง
ถ้าอยากได้หวานเจี๊ยบอีหลีช่วงเดือนมีนาเมษา
บ่ มันสิหวานคักกว่าช่วงนั้น
เลย
เดือนมีนาเมษา
จ้า
กันมาบัดนี้ก็ไปเอาอยู่สวนพุ้นแหล้วบัดนี้
สวนมันบ่ได้เข้าได้ง่ายเด้อ
บ่ เขาบ่แม่นขาประจำเขาบ่ให้เด้เนาะ
จ้า เขาบ่ให้เฮา
แม่น
ต้องขาไผขามันจ้ะ
ขาประจำบ่ หามาเอาขาจรนะข้างทางก็ได้ดอกเนาะ มาเอาขาจรนำข้างทางนี่นะ
เพราะว่ายามมันตายก็คือเขาเอาหมดทุกอย่าง
แม่น
เพราะว่าขาจรก็ถือว่า ยามมันตายเขาสิบ่เอานำเฮาแบบนี้นะ
อ๋อ
เขาคิดแนวนี้ไทยสวน
แถมอยู่ แถมอยู่ทั้งรถมูลค่า 6,000 บาท
เจ็ด
เจ็ดบ่ ห้า ตัวนี้สอง ตัวนี้ห้า ย
7,000 นี่
นั่นละ7,000นะ
ถ้าเขาไปซื้อผลไม้เลย20,000 30,000กันนะ คือกัน ผลไม้ก็คือ20,000 30,000
อืม เขาเจ้าไปเอาเขาเจ้าเอาผู้ละ50,000 40,000 50,000
อืม คือกันเมื่อนอกไม่อย่างก็ได้เดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
ตะกี้แต่พ่อแต่แม่เพิ่นเว่า บ่ได้ซื้อ ขอกินกันเอา
อายุจุดไหนแล้วเฮ้ยนี่อันนี้จุดใดนี่
ข้าวอุเทนค่ะ
ท่าอุเทนโอ้
บ้านธาตุอันนี้น่ะ บ้านธาตุชุมทาง
บักนัดท่าอุเทนเขาเจ้าว่ามันหวานแซ่บ
บ่หวานเด้อนานี้คือบ่หวานเจี๊ยบ
ท่าอุเทน <laughs> หวานแซ่บ <laughs> หวานหอมบ่หวานอร่อย
หวานอยู่บ่เทียบ
จ้า
โอ้ยคอมเมนต์ก็บ่เห็นหุงอ่าน สวัสดีค่ะแม่จ๋าแม่จ๋า สวัสดีค่ะสวัสดี พากันมาซื้อสับปะรดสับปะรดแม่จ๋า ท่าอุเทนพี่ พากันมาซื้อแขมขนาดแขมเต็มรถอยู่ ขึ้นไปค่ะ
เอาถึง
เอาเฮ็ดที่เคียงให้มันโทรศัพท์ไปจังหัว
โอ้ยไปใช้ก็ไปรถนะ
<laughs> เอ้ยก็ ถือไปหายหมุนไปจนทิพย์ทั่วแดน เอ้ย
แล้วจะสิไป
เว้ยหมุนไปทั่วเพิ่นยังว่าเพิ่นสิเฮ็ดน่ะยังไปบ่ายน้ำเพิ่นอยู่